สวัสดีครับ ผมอาจารย์ Vorapon Mahakaew รองคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษและวิเทศสัมพันธ์ และอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตครับ ในช่วงนี้เนี่ยนะครับ เราก็ต้องยอมรับว่าเราเนี่ยในฐานะผู้สอนเนี่ยกำลังหาออนไลน์แพลตฟอร์มที่จะใช้ในการสอนให้กับเด็กๆกันอยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยก็มีหลากหลายออนไลน์แพลตฟอร์มที่เราได้ได้ยินหรือว่าได้อ่านมา หรือว่ามีเพื่อนๆอาจารย์เนี่ยมาบอกทุกท่านว่าแบบเออโปรแกรมนี้ดีนะ โปรแกรมนั้นดีนะ แต่ผมขออนุญาต นำเสนอ โปรแกรมหรือออนไลน์แพลตฟอร์มหนึ่งครับ ที่ ผมมั่นใจแน่นอนว่าทุกท่านรู้จักกันดี ออนไลน์แพลตฟอร์มที่พูดถึงนั้นคือ Facebook ครับ ใช่แล้วครับ Facebook คือออนไลน์แพลตฟอร์มที่ผมจะมานำเสนอทุกท่านวันนี้ครับ หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่า Facebook สามารถเป็นออนไลน์แพลตฟอร์มที่เอามาใช้สอนได้จริงหรือ วันนี้เรามีคำตอบให้ทุกท่านครับ โดย Facebook เนี่ยนะครับเขาแบ่ง ฟังก์ชันการใช้ออกมา สอง แบบครับ ฟังก์ชันแรกคือ Facebook Live ฟังก์ชันที่ สอง คือ Watch Party โดยเราจะเริ่มกันที่ฟังก์ชันแรกครับ คือ Facebook Live ข้อดีของ Facebook Live คือเราสามารถพูดคุยกับนักศึกษาได้อย่าง Real Time นะครับ อุปกรณ์ที่เรามีคือมือถือ และอาจจะมีขาตั้งกล้องเท่านั้นเองนะครับ และฟังก์ชันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างง่ายมากๆด้วยนะครับ หลังจากที่ทุกท่านเนี่ยมี Account เรียบร้อยแล้ว และนักศึกษามี Account เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราจะต้อง ทำสิ่งแรกก่อนเลยครับ ก็คือเข้าเป็นแอปพลิเคชัน Facebook ครับ หลังจากเข้าไปแล้ว ทุกท่านจะต้องสร้างกลุ่มปิดขึ้นมาหนึ่งกลุ่ม คำว่ากลุ่มปิดเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร มีประโยชน์ที่ว่าเราเนี่ยจะได้มีเฉพาะสมาชิกที่เป็นนักศึกษาของเราเท่านั้น กลุ่มของเราเท่านั้น นะครับ ขั้นตอนในการสร้าง close group ทำอย่างไร ทุกท่านครับ ให้ทุกท่านเนี่ยกดเข้าไป นะครับ เราอาจจะเล่นนิดนึงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ง่ายสุดคือให้เรากดที่คำว่าเมนูตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าเมนูนี้นะครับ เมื่อกดที่คำว่าเมนูปั๊บ มันจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้นะครับ ในหน้าแบบนี้เนี่ยเราจะมีฟังก์ชันต่างๆ ฟังก์ชันหนึ่งที่ให้ทุกท่านกดเข้าไปก่อนเลย ก็คือฟังก์ชันที่มีชื่อว่า groups ครับ หรือกลุ่มนะครับ นะฮะ เราจะเริ่มสร้าง กลุ่มปิดหรือคำว่า close group กัน สร้างอย่างไร เรามาดูวิธีการกันนะครับ หนึ่งครับ เราหา ตัวไอคอนที่เขียนคำว่าที่เป็นเป็นเป็นบวกนะครับ แล้วก็คำว่า create ตรงนี้นะครับ หรือว่าการสร้างนั่นเอง เรากดเข้าไปครับ หลังจากที่กดไปแล้วเนี่ยนะครับ เราจะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ทุกท่านไม่ต้องเป็นกังวลนะครับว่าถ้าไปทำในเว็บไซต์เนี่ยรูปร่างหน้าตามันจะต่างกันเยอะหรือเปล่า มันค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยครับ หลังจากที่เราเข้าที่สู่หน้านี้แล้วนะครับ สิ่งแรกที่เราทำคือเราต้องตั้งชื่อของกลุ่มเราครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยผมก็จะใช้วิชาที่ผมสอนอยู่ตั้งไปเลย ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในเทอมนี้เนี่ยผมสอนวิชา อี เอ็น จี สามหนึ่งสี่ ผมจะพิมพ์ อี เอ็น จี สามหนึ่งสี่ เลยนะครับ สามหนึ่งสี่ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าท่านมีรูป cover photo ท่านก็สามารถ add ใส่เข้าไปได้เลยเช่นเดียวกันตรงนี้นะครับ ในของคำว่า privacy เนี่ยนะครับ ผมขอแนะนำให้ทุกท่านเนี่ยเลือกกดที่คำว่า private ไว้ก่อน เพราะว่าข้อมูลต่างๆที่เราก็จะแชร์เนี่ยจะได้มีเฉพาะกลุ่มของนักศึกษาของกลุ่มเราเท่านั้นนะครับ ท่านสามารถเชิญนักศึกษาที่เป็นเพื่อนของท่านอยู่แล้วใน Facebook นะครับ มาอยู่ในกลุ่มนี้ได้เลย มาเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มนะครับ หลังจากนั้นปั๊บท่านอาจจะพิมพ์รายชื่อของนักศึกษา ถ้าท่านจำได้นะครับ นะครับ กดปึ้ง และ next ซึ่งนักศึกษาคนนี้เนี่ยก็จะได้ invitation จากเราไป หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่า โห แต่วิชาของผมเนี่ย มีเด็กร้อยคนเลยนะ จะทำอย่างไร แต่ผมมีวิธีการครับว่าเราจะส่งยังไงออกไปได้บ้าง ให้นักศึกษาเนี่ยกดเข้ามาอยู่ในกลุ่มเราได้นะครับ หลังจากเสร็จปั๊บ ท่านก็กดคำว่าสร้างกลุ่ม หรือตรงคำว่า create group ได้เลย ขั้นตอนการสร้าง กลุ่มปิดหรือว่า close group ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยท่านก็ได้กลุ่มปิดขึ้นมาแล้วนะฮะ อี เอ็น จี สามหนึ่งสี่ ท่านเห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยสมาชิกเนี่ยเรามี หนึ่ง คนคือผมใช่ไหมครับ เรากำลังรอให้นักศึกษาที่ผมกด invite ไปเนี่ยให้เขาเข้ามาอยู่ในกลุ่มนะครับ ขอตอบคำถามที่ อาจารย์หลาย ๆ ท่านอาจจะถามว่าเราจะ ส่งกลุ่มนี้ให้กับนักศึกษาอย่างไรหมายความว่าส่ง ข้อความอย่างไรนักศึกษาจะสามารถกดเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ได้ หลักการง่ายๆครับ ทุกท่านเห็นคำว่า invite ตรงนี้ไหมครับ ใน invite ตรงนี้เนี่ยให้ทุกท่านกดตามนะครับ กดเสร็จปั๊บ เราจะเห็นคำว่า copy link to group นะครับ ให้ท่านกดคำว่า copy มันจะขึ้นคำว่า copy มาให้ หลังจากนั้นเนี่ยให้ท่านเนี่ยนะครับสามารถส่งตัวลิงก์นี้นะฮะยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าผมต้องการจะส่งลิงก์นี้ไปทาง ไลน์ นะครับ หรือส่งไปในทางอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอีเมลก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมก็สามารถกด ลิงก์นี้ paste ได้เลย ท่านก็จะเห็นว่าลิงก์นี้จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ นักศึกษา เพียงแค่กดเข้าไปในลิงก์แล้วก็จะสามารถจอยกลุ่มเข้ามาได้ หลังจากที่ท่านเนี่ยนะครับได้กด copy link แล้วเรียบร้อยนะครับ และได้ส่งไปให้นักศึกษาไม่ว่าจะทาง ไลน์ หรือทางอีเมลนะครับ หรือทางช่องทางอื่นก็ตาม นักศึกษาจะกดลิงก์นั้น และจะขอเข้ากลุ่ม หรือว่า request เข้ากลุ่มนะครับ ท่านห้ามลืมไปกดรับนักศึกษาเข้ากลุ่มด้วยนะครับ หลักการก็คือ ท่านจะเห็นเป็นเครื่องหมายตรงนี้อยู่ใช่ไหมครับ ท่านกดเข้าไปตรงนี้ก่อนนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยให้มาดูที่คำว่า member request นะครับ member request ท่านกดเข้าไปนะครับ หลังจากที่ท่านกดเข้าไปปั๊บ ถ้านักศึกษาเขาส่ง request มา เขาก็จะมีแบบเป็นรายชื่อขึ้นมา ท่านก็กดรับ กดรับ กดรับด้วย นะครับ อย่าลืมนะครับ หลังจากที่ท่านเตรียมการนะครับ โดยการที่ invite นักศึกษาเข้ากลุ่มนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง วันก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยดีนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยท่านก็สามารถนัดแนะเวลากับนักศึกษาว่า จากนี้นะ ในช่วงเวลานี้ถึงเวลานี้เนี่ยครูจะเปิด Facebook Live ซึ่ง Facebook Live ก็คือการที่เราเนี่ยนะครับ ถ่ายทอดสดเวลาตัวเองสอนนั่นเอง ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ การใช้ Facebook Live ค่อนข้างง่ายมาก เพราะฟังก์ชันนี้มีปุ่มกดที่ชัดเจนนะครับ ตามหน้าจอเนี่ยนะครับ ทุกท่านจะเห็นว่ามันจะมีคำว่า Live ตรงนี้อยู่ ท่านกดคำว่า Live ได้เลยครับ นะครับ ซึ่งถ้าท่านใช้ iPad หรือแท็บเล็ตอื่นๆ โดยส่วนมากแล้ว Facebook จะถามมาก่อนเลยว่าขอเข้า access กล้องได้ไหม แล้วก็กดโอเคไป และขอใช้ไมโครโฟนด้วยได้ไหม แล้วกดโอเคไป นะครับ หลังจากนั้น ท่านเห็นไหมครับว่าหน้าจอของตัว iPad หรือตัวโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเนี่ยก็จะถ่ายทอดสดเราเข้ามา หลังจากนั้นปั๊บหลักการง่ายๆคือเรากด เครื่องหมายตรงนี้ครับที่เป็นกล้อง นะครับ ซึ่งจะใช้เวลาไม่เกิน สามสิบ วินะครับ และและเมื่อเราเริ่ม ถ่ายทอดสดนะครับ เครื่องหมายนี้จะขึ้นมาคือคำว่า Live นะครับ ในตรง Live เนี่ยเวลาในอนาคตต่อไป ถ้าเราต้องการจะเช็คว่านักศึกษามากันกี่คนแล้วเนี่ยมันจะมีเป็นเป็นเป็นคล้ายๆเป็นเป็นเลขขึ้นมานะครับว่านักศึกษาในกลุ่มเนี่ยมากันมากน้อยเท่าไหร่แล้ว เราอาจจะบอกนักศึกษาว่าให้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะทุกคน รีบเข้ากลุ่มมาดูไลฟ์นี้ให้เรียบร้อย นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็คือสามารถดำเนินการเรียนการสอนได้ตามปกติเลย อาจารย์จะมีคำถามว่าเอแบบนี้เนี่ยมันเป็นแบบ one way communication หรือเปล่า คือเราถ่ายทอดสดก็จริง แล้วเราก็สอนไป ใช่ครับ ในส่วนหนึ่งเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเด็กๆก็จะเห็นเราพูดอยู่คนเดียวใช่ไหมครับ ซึ่งอาจจะเหมาะกับในบางรายวิชาที่อาจจะเป็นวิชาที่บรรยายนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ถ้าท่านเนี่ยอยากจะให้นักศึกษาเนี่ยมีการโต้ตอบเนี่ย ท่านสามารถให้นักศึกษาคอมเมนต์มา แล้วเราก็สามารถตอบคอมเมนต์นั้นไปได้ด้วยนะครับ ซึ่งทุกท่านจะเห็นด้านล่างเนี่ยนะครับว่า ตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มคอมเมนต์อยู่ เราจะสามารถพิมพ์อะไรลงไปเลยก็ได้นะครับ เช่นนะครับ what are you doing เป็นต้นนะครับ แล้วเราก็กด ส่งได้เลย นะครับ ซึ่งข้อความนี้ก็จะปรากฏให้กับนักศึกษาที่อยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ไหนก็ตาม เมื่อเขาเปิด Facebook ดูไปพร้อมกับเรา อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ ท่านสามารถ เรียกเด็ก มานะครับ อีกอันหนึ่งคือ ตรงฟังก์ชันนี้ครับ ฟังก์ชันที่เรียกว่า tag ครับผม ท่านสามารถ send invite ไปได้เลยนะฮะ มันก็จะขึ้นเป็นรายชื่อของนักศึกษาที่อยู่ในกลุ่มนี้ แล้วท่านก็กด invite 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 เข้าไป เด็กๆเนี่ยเขาก็จะทราบว่ามีการแท็กกันเกิดขึ้น และเขาก็จะเข้ามาในกลุ่ม Facebook Live มีข้อดีมากครับ เพราะว่าจากที่ผมได้ใช้กับหลายๆวิชาในในเทอมนี้เนี่ยนะครับ ก็พบว่าโอกาสที่จะหลุด หรือโอกาสที่จะมีเสียงดังเบา หรือว่าไม่ได้ยินเลยเนี่ยมีอาจจะมีเกิดขึ้นบ้าง แต่ก็ไม่มากจนเกินไปครับ พอ Facebook เนี่ยนะครับเขามี Database ที่ค่อนข้างใหญ่ครับ เขาก็จะรองรับในการใช้พวกสิ่งต่างๆ เหล่านี้ได้ค่อนข้างดีมากๆครับ ในด้านของนักศึกษาเนี่ยก็อาจจะต้องยอมรับว่านักศึกษาจะต้องมีเน็ตที่ความเร็วอาจจะไม่ต้องเร็วมาก แต่ก็เร็วประมาณหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะสามารถ run ตัวไลฟ์นี้ได้อย่างชัดเจนครับ ทุกท่านครับ สมมุติว่าทุกท่านเนี่ยได้สอน เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วท่านก็บอกว่าเอ๊ะ เราจะทำยังไงกับวิดีโอนี้ต่อไป แน่นอนว่าข้อดีของ Facebook Live อีกหนึ่งข้อคือ ทุกท่านสามารถเซฟวิดีโอนี้ไว้ในกลุ่มได้ นะครับคำว่าเซฟแปลว่าได้แปลว่าอะไร แปลว่านักศึกษาสามารถกลับมาย้อนดูได้ครับ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อเราสอนเสร็จแล้ว เราก็กดที่คำว่า finish ตรงด้านล่างนี้ กดเสร็จปั๊บนะครับ มันจะขึ้นคำว่า ending live video นะครับ หลังจากเสร็จปั๊บ ท่านสามารถทำได้ สอง แบบนะครับ แบบที่ หนึ่ง คือ post เลย แบบที่ สอง คือถ้าท่านไม่อยากเก็บวิดีโอนี้เข้าไว้ก็คือกดคำว่า delete นะฮะ กด post แล้วมันจะขึ้นคำว่า uploading ตรงนี้นะครับ โอเคครับ เมื่อเสร็จทาง Facebook ก็จะแจ้งให้เราทราบทีว่า โอเค ทุกคน ตอนนี้เนี่ยวิดีโอมาแล้วนะ สามารถกลับเข้าไปดูได้เป็นต้นอย่างตัวอย่างนี้นะครับ และนี่คือหลักการการใช้ Facebook Live ง่ายๆ หากท่านมีคำถามใดๆนะครับ สามารถสอบถามมาได้สำหรับตัวฟังก์ชัน Facebook Live นะครับ สวัสดีครับ เรามาเริ่มฟังก์ชันที่ สอง กันเลยนะครับ Watch Party Watch Party เนี่ยนะครับ คล้ายกับ Facebook Live มาก ๆ ครับ เพียงแต่เราสามารถอัดวิดีโอเตรียมสอนไว้ก่อนได้ และถ่ายทอดสดให้กับนักศึกษาในกลุ่ม Close Group ของเราครับ วิธีการใช้ทำอย่างไร เรามารับชมกันนะครับ สำหรับ Watch Party ผมขอแนะนำนะครับว่าอยากให้ท่านเนี่ยใช้กับโน้ตบุ๊กเป็นหลัก แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าท่านสะดวกที่จะใช้ iPad ก็ใช้เช่นเดียวกันได้ครับ แต่ผมแอบ recommended ว่าอยากให้ใช้ผ่านโน้ตบุ๊กเป็นหลักนะครับ ทุกท่านครับสำหรับขั้นที่หนึ่งนะครับ ท่านจะต้องมีวิดีโอที่ท่านเนี่ยได้อัดไว้ล่วงหน้าแล้ว หรืออัดเตรียมสอนเข้าไว้ล่วงหน้าแล้ว ขั้นตอนต่อไปท่านจะต้องอัปโหลดวิดีโอนี้ขึ้นบน Facebook ของท่าน อย่างไรครับ ขั้นตอนขั้นตอนนี้นะครับ ท่านจะต้องเข้าที่หน้า News Feed ของท่านก่อนในแบบนี้นะครับผมบนหน้าเว็บนะครับ และท่านก็เข้าไปคลิกที่คำว่ารูปภาพและวิดีโอนะครับ รูปภาพและวิดีโอ ท่านคลิกเสร็จนะฮะ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างนี้ขึ้นมา ท่านเซฟวิดีโอไว้ตรงไหนของตัวคอมพิวเตอร์ของท่านหรือโน้ตบุ๊กของท่านนะครับ ท่านก็เข้าไปคลิกตัววิดีโอนั้นครับ อย่างของผมเนี่ยจะอยู่ในดาวน์โหลดนะครับ ผมก็จะเข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ และนี่คือคลิปวิดีโอที่ผมได้อัดเตรียมสอนเข้าไว้ก่อน ผมคลิกเรียบร้อยนะครับ และตัววิดีโอนั้นก็จะปรากฏขึ้นในหน้าต่างนี้นะฮะ ในหน้าต่างนี้ โอเคไหมครับ ท่านก็จะเห็นว่าจะมีรูปวิดีโอผมขึ้นมาแล้วนะฮะ หลังจากนั้นปั๊บให้ท่านเนี่ยกดโพสต์ได้เลย นะครับ กดโพสต์เราจะใช้เวลาสักครู่เดียวครับ แล้วก็มันจะมีหน้าต่างขึ้นมาบอกว่ากำลังประมวลผลวิดีโอ ซึ่ง อาจจะต้องเรียนท่านทุกท่านก่อนนะครับว่าการอัดวิดีโอเนี่ยและความยาวของวิดีโอเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าถ้าท่านยิ่งอัดยาวเท่าไหร่เนี่ยการประมวลผลวิดีโอขึ้น Facebook ก็จะใช้เวลามากขึ้นไปตามนั้นนะครับ หลังจากที่ท่านอัปโหลดวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิดีโอของท่านเนี่ยก็จะปรากฏขึ้นในหน้า News Feed ของท่านแบบนี้นะครับ ถ้าวิดีโอท่านปรากฏขึ้นอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว ถือว่าท่านเนี่ยนะครับอัปโหลดวิดีโอเสร็จเรียบร้อยครับ หากท่านไม่ต้องการให้วิดีโอนี้ปรากฏอยู่บนหน้า News Feed ของท่าน ให้ท่านคลิกที่ ไอคอนตรงนี้นะครับที่เป็น สาม จุด แล้วก็เข้าไป พิมพ์เข้าไปคลิกตรงคำว่าซ่อนจากไทม์ไลน์นะครับซ่อนจากไทม์ไลน์และก็กดคำว่าซ่อนนะครับ และหลังจากนี้ไป เราก็จะไม่เห็นวิดีโอนี้ที่หน้า News Feed ของเราเองนะครับและของท่านอื่นด้วยเขาก็จะไม่เห็นของเรา แต่วิดีโอนี้ยังอยู่ที่ไหนครับ ยังคงอยู่ใน คลังวิดีโอหรือคลังรูปภาพของเรา ท่านก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะฮะแล้วก็ดูที่ รูปภาพของคุณนะครับ นะฮะแล้วก็ดูที่ขอโทษครับอัลบั้มนะครับตรงนี้ นะแล้วดูที่วิดีโอ เห็นไหมครับว่าวิดีโอที่ผมได้อัปโหลดไปเมื่อสักครู่นี้ยังอยู่ในคลังวิดีโอ หลังจากที่เราอัปโหลดวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราก็เข้ามาสู่กลุ่ม ปิดของเราที่เราสร้างเข้าไว้ ซึ่งในกลุ่มนี้อย่างที่ผมได้เรียนไปตั้งแต่ต้นว่าเราก็จะมีนักศึกษาในรายวิชาของเราอยู่ นะครับและเราก็จะเริ่มการถ่ายทอดสดวิดีโอที่เราได้อัปโหลดขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับคือความจริงแล้วเนี่ยในวิชานี้เนี่ยผมเนี่ยได้ทำการตัดต่อวิดีโอแล้วก็อัดอัดวิดีโอไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ทุกท่านดูว่าผมใช้อย่างไรบ้างนะครับลองดูขั้นตอนแรกเลยครับเมื่ออยู่ในกลุ่มนี้แล้วใช่ไหมครับเราจะเห็นคำว่าปาร์ตี้รับชมซึ่งคำว่าปาร์ตี้รับชมเนี่ยถ้าเปิดใน iPad หรือเปิดในมือถือนะครับมันจะเป็นคำว่า Watch Party นะครับซึ่งฟังก์ชันก็คล้ายๆกันครับถ้าจะไม่ไม่ต่างกันมาก เราก็กดคลิกที่คำว่าปาร์ตี้รับชมนะครับปาร์ตี้รับชม เมื่อเราเปิดปาร์ตี้รับชมปั๊บเราจะเห็นนะครับ category ต่างๆหรือว่าหมวดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหมวดสำหรับคุณหมวดที่รับชมแล้วนะครับหมวดกลุ่มหมวดสดที่บันทึกไว้หรือวิดีโอของฉันซึ่งท่านเนี่ยสามารถเข้าไปที่หมวดวิดีโอของฉันในวิดีโอของฉันเนี่ยเราจะมีวิดีโอที่เราอัปโหลดขึ้นไปอยู่เรื่อยๆนะครับยกตัวอย่างเช่นในวิชา อี จี สามหนึ่งสี่ ของผมนะครับผมได้อัปโหลดวิดีโอนี้ขึ้นไปผมก็กดที่คำว่าเพิ่มลงคิว สมมุติว่านะครับผมมีแค่วิดีโอเดียวเท่านั้นที่จะใช้ในการเรียนการสอนในครั้งนี้ผมก็จะกดแค่นี้แล้วก็ไปคลิกที่คำว่าเรียบร้อยครับ หลังจากที่คลิกคำว่าเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะขึ้นเป็นวิดีโอนี้ขึ้นมาเป็นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับปาร์ตี้รับชมนะฮะซึ่งถ้าท่านอยากจะ พิมพ์อะไรบางอย่างที่เป็นแคปชั่น ท่านสามารถพิมพ์ลงไปได้เลย เช่นนะครับ ผมอาจจะพิมพ์คำว่า Are you ready? เป็นต้นนะครับ Are you ready? หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะกดคำว่า post ครับ เมื่อผมกดคำว่า post ปั๊บ แปลว่าอะไร แปลว่าผมกำลังจะถ่ายทอดสดนะครับ ซึ่งนักศึกษาเนี่ยก็ควรที่จะต้องมารออยู่ในตัวกลุ่มนี้แล้ว เพื่อเตรียมรับชมครับ ผมกด post นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นว่าปาร์ตี้รับชมกำลังจะเริ่มขึ้น และนี่คือหน้าตาเมื่อเราเริ่มที่จะถ่ายทอดสดวิดีโอที่เราได้อัดมาก่อนล่วงหน้านะครับ ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเนี่ยท่านเนี่ยสามารถทำอะไรได้อีกครับ ถ้าจะต้องว่าโอ้โห มันก็ต้องพูดคุยกับเด็กผ่านผ่านช่องทางไหนเนี่ยหนึ่งเราสามารถพูดคุยกับเด็กผ่านช่องทางคอมเมนต์ด้านข้างครับ ท่านจะเห็นทางด้านนี้ว่าเขียนว่าเขียนอะไรสักหน่อย สมมุติเราจะเขียนว่า Are you all here? เป็นต้นนะครับ สมมตินะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่านักศึกษาเนี่ยเข้ามาแล้วเขาก็จะมาตอบกลับตรงนี้ได้เลย หากท่านนะครับต้องการจะพูดคุยกับนักศึกษาสดๆด้วยเช่นเดียวกัน ในขณะที่เราเปิดวิดีโอนี้ เราก็สามารถทำได้ครับ โดยการเปิดวิดีโอของเราครับ ซึ่งทำอย่างไร ท่านจะเห็นนะครับว่าเขาเขียนว่าไม่คุณสามารถถ่ายทอดสดในปาร์ตี้รับชมนี้ได้ขณะวิดีโอยังคงเล่นอยู่ ผู้คนจะสามารถเห็นและได้ยินคุณนะครับ ซึ่งท่านก็คือสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ แพร่ภาพตนเอง แล้วก็มันจะคือว่าเสียงถ่ายทอดสดใช้แต่เสียงเดียวก็ได้ หรือวิดีโอถ่ายทอดสดก็ได้ครับ ผมจะใช้เป็นวิดีโอนะครับ คลิกเลย ใช่แล้วครับ เมื่อผมคลิกถ่ายทอดสดวิดีโอใช่ไหมครับ ก็จะมีหน้าผมปรากฏอยู่ในวิดีโอปาร์ตี้นี้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าจะเห็นว่าอยู่ผมผมผมอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ผมสามารถพูดคุยกับนักศึกษาได้เลยว่า Are you all here? We are going to start the lesson in five minutes. ยกตัวอย่างเช่นครับ และนี่คือข้อดีของ Watch Party ครับ หรือปาร์ตี้รับชม นอกจากที่เราจะสามารถอัดวิดีโอไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว เรายังสามารถ interact ปฏิสัมพันธ์กับนักศึกษาได้ ไม่ว่าจะใช้เสียงของเราอย่างเดียว ไม่ว่าจะใช้วิดีโอสดๆ ถ่ายทอดสดเราไปด้วยก็ได้ หรือพิมพ์ตอบในคอมเมนต์กันก็ได้ครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การใช้ Watch Party เนี่ยเราอัดวิดีโอไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว มันมีข้อดีอย่างไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าท่านมีคลาสบรรยาย และต้องการให้นักศึกษาเนี่ยนำเสนอผลงานเป็นกลุ่ม ท่านสามารถแจ้งนักศึกษาบอกว่าอาเด็กๆครับ ครูให้เวลาประมาณ ห้า วัน สาม วันนะ แต่ละกลุ่มไปอัดวิดีโอมา และให้ทุกกลุ่มเนี่ยรวมวิดีโอเข้าด้วยกันส่งมาเพียงวิดีโอเดียวของกลุ่มกลุ่มนั้น สมมติว่าในกลุ่มนั้นมีทั้งหมด ห้า คน แต่ละคนเขาอัดของเขามา แล้วก็ส่งที่คนคนเดียว คือเพื่อนเป็นอาจจะเป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับ และให้หัวหน้ากลุ่มเนี่ยรวมวิดีโอเข้าด้วยกัน และหลังจากรวมวิดีโอเข้าด้วยกันปั๊บ ให้เขาเนี่ยเขาเนี่ยสามารถส่งวิดีโอมาให้เราก็ได้ เพราะเราก็จะได้อัปโหลดวิดีโอนี้ขึ้นไปใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราอัปโหลดวิดีโอนี้ขึ้นไปปั๊บ เราก็สามารถเอาวิดีโอนั้นมาโชว์เป็น Watch Party ได้เช่นเดียวกันครับ โดยหลักการเหมือนกับที่เราทำเมื่อสักครู่เลยครับ อัปโหลดวิดีโอขึ้นหน้า News Feed ของเรามาอยู่ในคลังวิดีโอเรา แล้วเราก็สามารถกดคลิกเอาวิดีโอนั้นมาใช้เป็น Watch Party ได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ลองดูด้วยกัน สมมติว่า unit นี้เนี่ยเป็น unit ที่มีชื่อว่า Variation within English นะครับ เป็นบทที่ สี่ ของวิชา อี เอ็น จี สามหนึ่งสี่ ผมเนี่ยและท่านอาจารย์นครเทพนะครับ ได้สั่งงานเด็กๆให้ไปอัดวิดีโอและ present งานกลุ่มมา เด็กๆเขาก็จะไปรวบรวมวิดีโอของแต่ละกลุ่มของสมาชิกแต่ละคนในกลุ่ม และรวมเป็นหนึ่งวิดีโอ ในขณะที่เราเปิดตัววิดีโอที่เราอัดมาก่อนล่วงหน้าแล้วใช่ไหมครับ อาจจะมีคำถามว่า เอ แล้วเราสามารถหยุดพักวิดีโอไว้ก่อนได้หรือเปล่า คำตอบคือสามารถหยุดพักวิดีโอไว้ก่อนได้นะครับ แล้วก็กดที่ตัว pause ตรงนี้ได้เลย หนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าคุณเนี่ยได้หยุดวิดีโอไว้ชั่วคราว ถ้าต้องการที่จะให้วิดีโอเล่นต่อ แล้วก็เข้าไปกดปุ่ม play ตรงนี้ได้นะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ ในหน้าจอมือถือของเด็กเนี่ยก็จะได้เห็นวิดีโอนี้นะฮะ และก่อนหน้าที่ผมได้เปิดวิดีโอให้ทุกท่านดูเมื่อสักครู่ก็คือหมายความว่าผมเนี่ยก็ถ่ายทอดสดตัวเองไปด้วย โดยใช้ตัวโน้ตบุ๊กของผมนะฮะ และก็ถ้าท่านสมมติว่าท่านสั่งงานเด็กไปให้ไปนำเสนอ คืออัดวิดีโอนำเสนอ แล้วก็ส่งมาให้ท่านใช่ไหมครับ ท่านสามารถรวมทั้งหมดเป็นไฟล์เดียวก็ได้ เป็นวิดีโอเดียวนะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นต้นครับ วิชานี้เนี่ยให้เด็กๆเนี่ยไปอัดวิดีโอมาก่อนล่วงหน้า แล้วผมก็ขอวิดีโอเด็กๆมาแล้วมาตัดต่อวิดีโอนะฮะ และเด็กๆเขาก็จะสามารถส่งวิดีโอไปมา เพื่อนที่ดูไลฟ์สดนี้หมายความว่าดูตัววิดีโอนี้ด้วยเนี่ยเขาก็จะได้ยินเพื่อน present ไปด้วยกันนะครับ ซึ่งยกตัวอย่างเช่น ถ้าท่านอยากจะตั้งคำถาม ท่านก็อาจจะ pause วิดีโอไว้ชั่วคราว และก็ตั้งคำถามในคอมเมนต์ตรงนี้ก็ได้ สมมุตินะครับ เช่น what is the meaning of variation ยกตัวอย่างเช่นนะครับ แล้วผมอาจจะสุ่มเรียกว่านางสาววีนาตอบสิ ก็ให้เด็กตอบมาในคอมเมนต์ก็ได้ คือเป็นการปฏิสัมพันธ์รูปแบบหนึ่งนะครับ หรือเช่นเดียวกันหากท่านต้องการที่จะใช้วิดีโอสดเหมือนเดิม ท่านก็สามารถที่จะถามโดยที่มองไปที่กล้องแล้วก็ถามได้เลย ท่านก็จะปรากฏอยู่ในวิดีโอกลมๆตรงนี้ เด็กๆเขาก็จะเห็น เช่น What is the meaning of variation? Let me ask Miss Vina.
I will give you five minutes to answer this one เป็นต้นนะครับ หลังจากที่ท่าน เล่นวิดีโอไปจนจบสมมติ สาม ชั่วโมง สอง ชั่วโมง ท่านก็จะอาจจะล่ำลาเด็กๆนะครับว่าวันนี้ก็จบคลาสเรียบร้อยแล้ว หากใครต้องการที่จะดูวิดีโออีกรอบหนึ่ง ข้อดีของ Watch Party คือสามารถ replay ดูวิดีโอตั้งแต่ต้นจนจบได้ ท่านก็เข้าไปกดที่เหมือนเดิมนะครับ ปุ่ม สามจุดสาม จุดด้านบน และคลิกคำว่าจบปาร์ตี้รับชมนะฮะ แล้วก็พิมพ์แล้วก็กดคำว่าสิ้นสุดครับ ปาร์ตี้รับชมนี้จบแล้ว แล้วก็กดคำว่าเรียบร้อยครับนะครับ แล้วเราก็สามารถออกจากหน้านี้ได้เลยนะครับ และมันก็จะปรากฏขึ้นมาที่หน้า News Feed ของกลุ่มของเราตอนนี้นะฮะซึ่งเด็กๆก็สามารถที่จะเข้ามาดูวิดีโอนี้ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ หากท่านมีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถสอบถามผมได้โดยตรงเลยนะครับ ขอทุกท่านมีความสุขกับการดีไซน์บทเรียนที่ใช้ออนไลน์แพลตฟอร์ม ทั้ง Facebook Live และ Watch Party ครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ